ความสัมพันธ์คู่พระนาง นางเอกสาวชื่อดังต้องบอกว่าเธอคนนี้เคยคบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มคนดังของช่องเจ็ด และล่าสุดเธอออกมายืนยันว่าสถานะความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่มคนนี้ ซึ่งเธอนั้นจะเป็นใครกันไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่มีดีกรีถึง Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบ ที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือ ปุ๊กลุกฝนทิพย์ นางเอกสาวคนดัง ซึ่งปัจจุบันเธอนั้นอายุ สามสิบเอ็ด ปี และอย่างที่ทราบกันดีว่า ก่อนหน้านี้เธอเคยคบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างไมค์ภัทรเดช แต่หลังจากนั้นไม่นานเธอได้ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กับหนุ่มไมค์ ซึ่งในปัจจุบันนั้น พวกเขาทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อน และไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดหนุ่มไมค์ได้เซอร์ไพรส์ด้วยการจัดงานวันเกิดให้กับสาวปุ๊กลุก แน่นอนว่าแฟนๆมากมายก็เชียร์ให้พวกเขาทั้งคู่นั้น return กันอีกครั้งค่ะ